ทุกคนตอนนี้เราอยู่ Hannover นะครับ วันนี้ก็คือนั่งรถไฟฟรีมาเหมือนเดิม ชั่วโมงครึ่ง เราคิดว่าวันนี้มันจะหนาวเหมือนฮัมบวร์กที่มันหนาวมาก สรุปมันร้อนมากวันนี้ <laughs> ใส่มาหลายชั้นมาก เหมือนเดิมเลยคุกกี้เดิม อันนี้คือโรงโอเปร่านะครับ แต่เรารู้สึกว่าที่แฟรงก์เฟิร์ตสวยกว่า เรามาทุกเมืองเราต้องเข้าโบสถ์นะฮะ เราไม่รู้ว่าเราควรอธิษฐานมันยังไงนะฮะ นี่คือที่ Hannover นะครับ ตอกตรงนี้สวยมาก เป็นบ้านแบบทรงแบบเยอรมันจริงๆ ดูสิ สวยมาก ที่ Hannover น้ำใสดู เราจะซูมให้ดู แล้วคนก็แบบนั่งชิลกันอะไรอย่างนี้ ตรงนี้เราไม่รู้เรียกว่าอะไร แต่มันดูแบบร่มรื่นมาก มันแบบเรามานั่งสวนอยู่ตรงนี้ชิลๆ กำลังหาว่าเราจะไปไหนต่อดี มีคนนั่งเรียนหรืออะไรก็ไม่รู้นะ อยู่ข้างๆเราเนี่ย <laughs> แต่ว่าเขาโตแล้ว เหมือนสอนศิลปะอะไรก็ไม่รู้ เมื่อวานที่บอกว่าที่ฮัมบวร์กมันหนาวมาก วันนี้ร้อนมาก เมื่อกี้เราใส่แจ็คเก็ตอีกตัวหนึ่ง เราก็เลยต้องถอดออก เพราะว่าไม่ไหวแล้ว ทีนี้เราจะเดินไปที่แบบศูนย์ราชการของเมืองนะฮะ ไปดูกัน เขาบอกว่ามันสวยมาก เพื่อนเราก็มาที่นี่ เพื่อนบอกว่าต้องไปนะเจมส์ โอเค เรากำลังจะไปนะฮะ ถึงแล้วครับ เขาเรียกว่า New Town Hall นะ <laughs> เมื่อกี้แปลเป็นภาษาไทยแล้วตลกศูนย์ราชการ เข้ามาฟรีนะครับ มันมีทางขึ้นไปชม ชมวิวด้วย ข้างบน แต่เราจะเดินไปตรงกลางก่อน มีคนเต็มเลยนะ ก็คือมีคนแบบ อืม Hannover หนึ่งหกแปดเก้าครับ ยังเล็กๆอยู่ นี่คือปี หนึ่งเก้าสามเก้า ของ Hannover นะครับ สวยมาก อันนี้เป็น หนึ่งเก้าสี่ห้า ทำไมเมืองมันเละกว่าเดิม หรือว่าโดนสงคราม อันนี้เป็นปัจจุบันนะครับ Hannover Hotel ทุกคนเราไม่รู้ว่ามันต้องซื้อตั๋วด้วย เราดูใน Google มันบอกว่าฟรี เราก็เลยฟรีขึ้นมาเลย รอรอขึ้นสรุปแล้วไม่ได้ขึ้นดาดฟ้านะครับ เราคิดว่าเราไม่ขึ้นเราดีกว่า แต่เราจะไปตรงสวนเราว่ามันถ่ายรูปสวยกว่า ไอ้นั้นมันแค่ดูวิวเราคิดว่าไม่จำเป็นละ <laughs> แล้วก็ที่สำคัญนะ เข้าห้องน้ำฟรี คือที่เรามาหาห้องน้ำยากมากนี่คือเราเข้าห้องน้ำฟรี มาเติมน้ำดื่มด้วย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปที่สวนกัน คนที่เนี่ยแบบทุกเมืองเลยนะ เขาจะชอบมาอยู่สวนอะไรเงี้ยชิลเวอร์แล้วอันนี้ก็คือตึก New Town Hall นั่นเอง แต่ว่าเราจะไปถ่ายรูปฝั่งนั้น ฝั่งนี้ไม่สวย ทุกคนสรุปฝั่งนี้ก็ไม่สวย เราไปดูรูปเพื่อนแหละ เพื่อนไปถ่ายในสวนลึกๆเลย สรุปแล้วเดินย้อนกลับไปสวนที่เดิม แต่จะเดินไปลึกๆ มันจะได้แบบเห็นหลังคาสวยๆอืมมองตรงนี้สวยดี แต่ไม่น่าก่อสร้างเลยอะเราเจอที่ที่เพื่อนเรามาถ่ายรูปแล้วนะฮะ ตรงนี้นี่เอง แต่จะถ่ายยังไงดี อืมได้เราอยากถ่ายกับตึกนั้นมาก แต่ว่าเราไม่มีที่นะ ไม่มีใครถ่ายให้ เราเลยต้องหยิบนี้มันออกมาใช้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็น lake นะครับ ขนาดใหญ่เลย นี่ก็เป็น museum art art นะฮะ ไม่รู้ว่าเข้าฟรีไหมเราจะเดินเข้าไปดู เป็น lake มีคนมาพายเรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะครับเห็นไหมต้องให้ ทุกคนเราหิวมาก ตอนแรกเราดูร้านอาหารไทยไว้ตั้งแต่เมื่อวานอะไรอย่างเงี้ย สรุปแล้วลืมดูว่ามันเปิดห้าโมงเย็น แต่ตอนนี้เพิ่งประมาณกำลังจะสามโมง <laughs> เราก็เลยหาร้านใหม่ แล้วก็เดิน ตอนนี้เดินอยู่ในย่านแบบที่พักที่อยู่อาศัยของคน ได้แบบ อืม นั่นแหละ ไกลเหมือนกันนะเนี่ยสิบกว่านาที ที่เยอรมนีคือน่ารักมาก เขาแบบมีตู้แบบให้ยืมอ่านหนังสืออยู่ข้างทางอะไรอย่างเงี้ย เนื่องจากเราไม่ได้เข้าสวนที่แวร์ซายน์นะครับ เราก็เลยมาเข้าสวนที่ Hannover แทนนะครับ ซึ่งมี inspiration มาจากแวร์ซายน์ที่ปารีสนั่นเอง ทุกคนสวนนี้มันไม่มีอะไรเลยเว้ย ค่าเข้าจริงๆมันแปดหรือเก้าเนี่ยแหละ แต่ว่าเราอะใช้สิทธิ์บัตรนักศึกษาใช่ไหม ก็เลยเหลือห้า แต่คือสวนมันไม่มีอะไรเลยเว้ย มันผิดหวังมาก ก็คือมันดีแค่ตอนแรกๆเว้ย มันตกแต่งอย่างเงี้ย แต่พอเดินมากลางๆหลังๆอะ น้ำพุก็ไม่เปิด แล้วมันเป็นช่องที่แบบเข้าไปได้อีก มันกลายเป็นช่องร้างๆที่เขาไม่รักษาดูแล ตรงนั้นเดี๋ยวจะให้ดู มันเป็นช่องแบบเนี้ย เออ แล้วข้างในอ่ะ มันเป็นแบบรกร้างอ่ะ มันไม่ได้แบบจัดให้มันสวยงามเลย น้ำพุก็ไม่เปิดเห็นปะ ไม่มีอะไรเลย ทุกคนอ่ะเราจะพาเข้าไปดู คือมัน ปล่อยรกร้างแบบนี้ เหมือนสวนที่แบบว่า เอ่อ กูไม่ต้องเสียตังค์เข้ามาก็ได้อะ เนี่ย มันมีดอกไม้แค่ตรงเนี้ยแหละทุกคน แค่นี้จริงๆ ที่เป็นดอกไม้ ข้างหลังก็คือรกร้าง ทุกคนสวนมีแค่นี้ มันเป็นสวนที่สวยแค่ทางเข้า มีดอกไม้แค่แค่นี้จริงๆ
Yeah, I hate being around me.